ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนถ้าแก้มลิงหนองทุ่มสำเร็จชาวบ้านจะได้น้ำ 1.2 ล้านลูกบาศก์เมตรไว้กินใช้และทำการเกษตรหนองเรือขอนแก่นเด้อ <laughs> สิบอกให้
แก้มลิงนี้เสร็จเมื่อไหร่คะ
สิ้นมีนาครับ
ไปขอนแก่นไปชมบึงงามริมทางน้ำมีสาวแก้มอ่อน
เอาน้ำจากไหนคะ
ฝนนี้พฤษภามิถุนา
แก้มลิงหนองทุ่มที่อำเภอหนองเรือตำบลบ้านกงจังหวัดขอนแก่นซึ่งสำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานกำลังขุดลอกอยู่นี้อยู่ชิดลำน้ำเซินเหนือเขื่อนอุบลรัตน์แล้วเสร็จมิถุนายนนี้ชาวบ้านจะมีน้ำกินน้ำใช้และน้ำการเกษตรถึง1,200,000 ลูกบาศก์เมตร
แม่นบอ
แม่น
ใช้งบ 21 ล้านบาทเศษ
ส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ 3 เราพร้อมที่จะดำเนินการขุดลอก แก้มลิงหนองทุ่ม
เนื้อที่ทั้งหมด600ไร่ขุด210ไร่เพื่อกักเก็บไม่ให้น้ำไหลลงลำน้ำเซินหมด
ปีนี้ฝนมาเราเก็บน้ำได้แน่นอนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติชัดเจนเราทำงานได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ท้องถิ่นมองว่าต่อไปตรงนี้จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
นำน้ำมาใช้การเกษตรและการประมงให้พี่น้องตำบลกงได้อยู่ดีกินดี
ขณะเดียวกันก็ขุดขยายแหล่งน้ำประปาจากลำน้ำเซินเพื่อส่งน้ำประปาให้อำเภอหนองเรืออำเภอภูเขียวและอำเภอชุมแพ
ตอนนี้ก็พยายามเร่งกลางวันคืนก็เร่งเครื่องจักรระดมเข้ามาต้องการให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำช่วงฤดูฝนปีนี้เลยนะครับ
โชคดีของคนตำบลบ้านกง
หนองเรือขอนแก่น
นี่คือเบื้องหลังของแก้มลิงและแหล่งน้ำทำประปาที่เราควรรู้ที่มาที่ไปขอรับ
นายกทำ
ดี
อยู่ต่อไป
ขอบคุณครับ
เมื่อยามได้มาขอนแก่นเหมือนดังท่องแดนทิพย์วิมานบ้านเมืองเจริญกว่าก่อนการนี่หรือคือยานอีสานหมู่เฮา ความเจริญเดินเอาเดินเอา จึงอยู่ดีกินดีไม่เบา นี่แหละหมู่เฮาข่าวดีดีกับพี่คำรณชีวิตคนอยู่ได้ด้วยน้ำจงดูแลกันไว้ให้ดีเด้อ <laughs> ซีบอกให้หนองเรือขอนแก่น